สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอาร์มุขเซอร์อีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมพามาชมเวทีเครื่องเสียงนะครับ ของทีมงานสองทีมงานนะครับ เพราะว่ามีแห่พร้อมแล้วก็มีตั้งเวทีพร้อมเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นมาซอยครับ มาเป็นเครื่องเสียงให้เพิ่นครับ มื้อนี้เวทีเป็นของเพิ่นของทีมงานสองซาวด์แอนไลน์นะครับ แล้วก็มาเป็นอันนั้นให้เพิ่น พอดีเด้ครับ เวทีแบบนี้ 6 เมตรนะครับ
แนะนำราคา เฮ็ดหยังแน่เป็นหนี้
ประมาณนี้ครับ
ของผมเป็นรถสาวแหล่ครับ ของแท้ ของคนไทยเหลือคุณแม่ห้อยใจ เออ เราไปลืมของเรา ห้อยใจของไฟเสร็จ กับหลงอีหลีแม่ห้อยใจ ก็มาสั่นลูกลองไปแล้วว่า ยันหลังในตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแกได้โอ้ยจะพอดี
ทีมงานกำลังติดตั้งผ้าใบกันแดดนะครับ มื้อนี้เป็นอิเล็กโทนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับการมาออกการออกงานเวทีแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางทีมงานอีกคือเก่าครับ เดี๋ยวไว้เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณสาวแหล่เด้อ ชะ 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 ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปด้วยเด้อ ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเป็นที่อายขอฝากฮักน้อง ฝากไว้นี้ โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายหนีจากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักที่สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ นึกกี่ไม้อยากจน คนบ่มี
ย้อนหาไอ้หลายมาตายกะสังพนา ไปเย็นของมาเป็นกับแค่ตามชาติ ขอใจจากแทนค่าแล้วคนแบบนี้
โอ้ น่าฮัก
ได้ความใจไอ้ ให้บ้านโนไซ บ้านไทยสิเจ้าแม่ บ่สนบ้านแท้ ปากแค่แต่อย่ามาเพื่อน ได้มีความสุขกับบ้านแค่ทั้งวันทั้งคืน